เดี๋ยวนะว่าแปลกๆแล้วกูไม่น่าเลือกสลิมมากูเจอเทลกับคิกซี่ น่าจะเละเลยคุยกับมะปางเหรอเคยได้ยินชื่อครับแต่ไม่ได้รู้จักส่วนตัวมะปางเป็นใครวะฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีค่ะ
มะปางนี่คือเสียงแปลกมากอ่ะคือมัน
อเลเตอร์ลมนะ
อเลสเตอร์ลมโอ้เลือกตัวได้ดีมากเลยครับมะปางจริงๆมันคือแย่มาก
มันลมได้ปะ
มึงจะถามกูอีกว่า roam ได้ไหมผมไม่อยากพูดความจริงกับเขาเลยว่ามัน roam ยากมากอ่ะ
หล่อนอยากบ้านสะอาดไหม หล่อนจัดนู่นจัดนี่มันเข้าที่มันดูเรียบร้อยมันก็สะอาดแหละ
ถ้าสะอาดอะไรมึงวะมึงคุยกับใครกันเนี่ยมะปางเดี๋ยวนะมะปางมึงแรงคอมใช่ไหมคือเขาเล่นตัวอะไรขึ้นมาโอ้อันดับ50เลยเม็ดเขียวแล้วคือมึงไม่รู้เนี่ยนะว่ามันเล่น roam ได้หรือไม่ได้หรือว่าเขาเล่นอันนี้ roam มาตลอดแล้วก็แบบว่าพยายามทำให้ผมตายใจว่าแบบไอ้นี่เล่นไม่เก่งแต่คือจริงๆมันโหดมากแต่เกมนี้กูโดนแบบว่า <laughs> แต่ละตัวนี่คือแม่งแบบโหดสัตว์หมาเลย
งะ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 งือ
เดี๋ยวนะ กูเริ่มล่างกูไปกับมะปางมะปางไปเลนกลางมะปางจับซิลกับจับเยน่าได้สวยสวยโอ้มะปางเอาเรื่องอยู่
ถอยดิ
กลับเลนก่อนคีบยังไม่เสียใช่ไหม มะปางอย่าเพิ่งตีคีบกู โอ้โห กูได้น้อยเลยเพื่อน มะปางมะปางมามะปาง
ได้ได้เราเอาเลย เอามันเอามัน
เอามาเดเอามาเดมะปาง
มันจะตายแล้วว่ะ
มันจะตายตามเลยตามเลย มะปางกูตามสุดมะปาง
ตอนนี้ยิงหน่อยนิดนึง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมะปาง
ไม่ถึงอ่ะ คูดาวคูดาว
มะปางเราสงสัยนิดนึงว่าทำไมถึงหยิบตัวนี้มาโรมมิ่งอ่ะ
เราเล่นเป็นแต่ mage อ่ะ แต่เราก็เล่นแบบ
อ๋อ
roam ได้อ่ะก็ยืนได้อยู่ทำแบบมันแล้วมันคูอะไรเตอร์ cooldown เร็วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคไม่เราสงสัยไงที่แบบว่าเธอบอกว่า
8 วิก็ cooldown ก็จับอ่ะ
เล่นโรมได้ไหมแต่คือเม็ดเขียวเลย
ใช่ไงเล่นเป็นแต่ mage อ่ะ
อ๋อ
มาดิมีจับแล้วมาดิเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ก็บวกได้เลย
ก็ยังจับไม่ได้รอเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวจับเลย
ได้เลยอ่ะรอเลี้ยวมานี่
มะปางจับไอเทลนะมะปาง
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
เข้ายากแล้วเข้ายากแล้วมะปาง
ได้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 โอ้ลืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันหลายคนจัดเลยมะปางปล่อยเพื่อนบ้าง
ไม่นึกว่าลิงอยู่ขอโทษ
ไม่ได้มะปางเนี่ยจับแทงเรา damage ยังไม่มีเลยมะปางจับเทลแล้วเดี๋ยวเรายิงให้แต่ถ้าเกิดท้ายเกมค่อยจับโฟกัสเป็นเยน่ากับซิลแล้วกัน
ได้หมดได้หมด
ถอยก่อนเลยเราเล่น safe safe นะมะปางห้ามตายเลยนะรอลิงรอลิงเอ้ยลิงมาแล้วลิงมาแล้วลิงมาแล้ว มีแฟดมาแฟดไปจับเทลได้ปะ เออจับไปแค่นี้ก็ได้สวยมากมะปาง เออ
มีจับเร็วแล้วตอนเนี้ยเร็วมาก
โหเร็วมากเราเชื่อเลย มะปางจับโชว์หน่อยจับเลนกลางโชว์หน่อยเร็วมะปาง
ไม่ได้ อีก5 วิมีจับ
อันนี้คือช้าเลยนะ
โอ้ยเพิ่งเวลเท่าไหร่เองอ่ะ
เดี๋ยวยืนพุ่มนะมันมานะ
ไม่ใช่ลอเลี้ยวอ่ะควรมาเล่นล่าง
ให้เขาเล่นไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไปได้
รอเข้ากลางเกมก่อนไม่เราไม่คิวเราเล่น
เราจะคิว
safe มะปางรอคลิป
ไม่เราจะคิว
มะปางมึงบ้าปะเนี่ยอย่าเพิ่ง
ไม่เราเลื่อนนักสู้ไง
โอ้ย
เอาป้อมดีนิดนึงก็ดี
มะปางถอย ไม่
โอ้ย
โอ้ยอะไรล่ะมาตบทีนึงกูจะกลับบ้านเลยนะมะปางตัว
ไม่จ้ะมีล้างเลยจ้ะ
กูมันตัว late game มะปาง
ก็ช่างมีล้าง
ล้างอะไรเก็บไว้ล้างตัวเองดีกว่ามะปางขอร้องล่ะ
ไม่ มาเหอะมาเหอะมาเหอะเลิกพูดก่อน
เดี๋ยวรอให้ สวยมะปาง
เอาเลยเอาเลยลิงทุบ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 
มะปางมึงเตรียมกลับเลยมะปาง
ลิงอะไรอ่ะ
เออลิงโคตรนั่นเลยโคตรเอาเออเกือบสวย
แล้วลิงเป็นไรอ่ะโอ้ย
ลิงเข้าแล้วมะปางมึงดูลิงดีๆก่อนมันเข้าแล้ว
ไม่ใช่มันเข้าทีหลังถ้างั้นมันตายมันไม่ได้ถ่ายด้วยซ้ำ
ลิงมึงเปิดไมค์มาแก้ตัวหน่อย
ถ้ามันเข้าไปทุบแต่แรกไม่ต้องมาพูดเลย
ลิงเปิดไมค์ได้ไหมลิง
ไม่ต้องเปิด
เฮ้ยให้เขาแก้ตัวหน่อยว่าทำไมตะกี้เขาถึงไม่เข้าไงเดี๋ยวนะ
ไม่เขาไม่เข้ามาทุบแต่แรก
เธอเอาคลิปเราอย่าเพิ่งรีบดันจับ
ไม่มีจับอีก3 วิ
เนี่ยเพราะเธอไปจับเล่นๆเนี่ย เกือบไม่ได้แล้วไม่ล่ะเธอ
นี่ไงมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้ตรงไหน
อย่าเอาฮิวกูไป มาปาง
ไม่เขาไม่มีมานะ
แล้วกูมีเลือดมาเล่นต่อไหมเนี่ยมาปางโอ้ย
เออไม่เขามีจับได้ไงได้ป้อมแล้วเนี่ยเห็นไหม
ยืด
มามีจับมี flicker ด้วย
เลือดน้อยขอเขากลับเมคโชว์ดีกว่า
ไม่ค่ะ
ไม่คาอะไรมันส่ง
แล้วแต่
โอเคสวยก็ได้สวย
ก็กลับไปดิกลับไปดิ
กูไม่กลับ
ไม่จำเป็นต้องมีเธอเลย
เฮ้ยมาปางอย่าเพิ่งกลับ
มีจับอีก 3 วิอีก3
อันนี้กลับ
วิอีก3 วิ มามีจับแล้วเอาไหมเอาไหม
กูไม่มี เอากูปาหอกเออเป็นไงมาปาง เป็นไง
แล้วอาเลเตอร์ลมได้ไหมเนี่ย
ยังจะถามอีก
มันสวยหรือเปล่า
มันเป็นตัวละครชายแท้
<laughs>
มะปางไปแทงมังกรมะปาง
ไม่ไม่ไม่
โอ๊ยทำอะไรสักอย่างทำตามที่กูบอกทีขอร้องล่ะ มะปางจริงๆมะปางควรจะยืนฝั่งขวานะถ้าเกิดเทลมาจะได้จับได้
โอ๊ยเราพูดก่อนมันก็ได้ไหมเนี่ยคืออะไรอ่ะ
เผื่อได้เทลอีกตัวนึงไงเผื่อมันมากัน
มาป้อมกลางเร็วมีจับแล้วเนี่ย
มะปางไปเล่นบนเลยปล่อยเราเล่นกลางป้อมมันแตกอยู่แล้ว
ไม่เธอจะไม่ให้เครดิตเราเลยเหรอมากลางต่อดิ
มากลางต่อมึงบ้าเปล่ามันลึกสัสๆเลยมะปางไอ้
โอ้ยยังจะเถียงอีก
กูไม่ได้เถียงกูพูดความจริงเออสวย มะปางลองซิลมะปางเนี่ย สวยสวยสวย
รอเรียกมาพรุ่งนี้ไหมรอเรียกมาพรุ่งนี้ไหม
มันดันบนอยู่มะปาง มี flicker ปะจับไปคิกซี่ดิ เออสวย เที่ยเรา combo อ่ะมะปาง
มาบ้าฟ้าดิ เร็ว
เฮ้ยอย่าสั่งอย่าสั่งอย่าสั่งกูอย่าสั่งกูมะปาง
มีจับแล้วมี flicker ด้วยมา
อย่าเพิ่งเอาคลิปกูไปไอ้มะปาง
ไม่กูก็ต้องแรงเหมือนกัน
ไม่อยาก
ถอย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 
มันแยกออกใส่กูแล้วมะปางไอ้เหี้ย
เราล่อถ้าแกมาตายแกก็ต้องตายบ้างนะเว้ยแกจะได้ MVP ไม่ได้หรอก
อ๋อครับครับครับอ๋อเดี๋ยวหยางกับลิงช่วย report นั่นได้ไหม report มะปางได้ไหมช่วยผมหน่อยผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เล่นดีขนาดนี้เราเพื่อนจะ report ได้ยังไง
กูละคนหนึ่งแน่ๆ report มึงแน่ๆมะปาง กำลังไปกำลังไป มะปางกูซอยเองกูซอยเอง เป็นไง
อะไรวะให้เครดิตเขาด้วยจ้ะ
จ้า
เราไม่ไปเอาป้อมกลางอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ขากูก็มีสองขา
ไม่ตอนแรกจะหนีแล้วเห็นอยู่
มึงเป็นตำรวจเลยไงเนี่ยมาจับผิดกูตลอดเนี่ยฮะ
ก็กูเชียร์สลิมอ่ะสลิมทำให้ได้อ่ะ
สลิมอะไรสลิม
สลิม
สลิมนั่นมันมึงมะปาง
มาดิมีจับแล้วเนี่ย
พูดจาดีๆกับเพื่อนก็ได้
เต็งเขามีจับแล้วมา เอาเลยปิดปิดดิปิดดิปิดดิ
ปิดดิปิดดิมึงแทงดิ เออไอ้เชี่ยกูจะตาย มึงเชื่อกูรอ dark ดีกว่าทุกคนถอยก่อนเลย
รอดาร์กอะไรอ่ะเขามีจับอีกแล้วเนี่ยโอ้โหมีจับเร็วมากมาดิ
มึงก็จับกับเพื่อนไปสิมึงไม่ต้องมาจับกับกูก็ได้
มีแล้วมาดิมาดิมี flicker ด้วยรอบเนี้ย
จับไปชี้แยกออกดิกูไม่ชอบหน้าแม่งเลยอ่ะ เออสวย สวยสวยสวย
เขามีจับแล้วมาเลยมาเลยมาเลย
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งจับกลับก่อนกลับก่อน
มีจับเร็วปะล่ะเห็นไหมบอกแล้ว
เอา dark ก่อน เออจับมึงกี่วิเนี่ย
ไม่บอกจ้ามีโปร
โอ้อะไรล่ะเพอร์เจอร์ เฮ้ยจับไอ้เชี่ยแยกออกดิมาปางมาปางขึ้นมามาปาง
รอมันดีรอดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่งกู stun มึงเดินโผล่ไปทำไมให้กู stun ก่อนสิมาปาง
ไม่เคยโทษตัวเองเลยโทษแต่คนอื่น
เออกูโทษแต่คนอื่น
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออหัดโทษตัวเองบ้างเถอะ
เออขอโทษขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ
ให้อภัยก็ได้ ก็ยังรู้ตัวอยู่ใช่ปะ
อ๋อไม่ใช่รู้ชั่ว
เอาไหมเอาไหมเอาเดียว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 ดิ
เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เฮ้ยมาปางกูโดนไอ้เหี้ย
จบจบ
เอาไอ้บนก่อนเอาไอ้บนก่อนไอ้ซิวอะไอ้ซิวไอ้ปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยเออสวย สวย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 
เมดลมก็โหดอยู่นะ
ไม่โหดอะมึงอะไม่โหด
กูเหรอไม่โหด
สลิมมึงเป็นสลิม
สลิม
ไอ้ที่มาปลายนี่คือแบบว่านั่นมากเลยอ่ะ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา